คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชมความน่ารักของสาวลาว เพื่อให้น้องๆได้เป็นที่รู้จักและมีคนติดตามมากขึ้น ทุกคลิปที่นำมาเปิดวาร์ปได้รับความยินยอมจากเจ้าของแล้วทั้งนั้น ไม่มีเจตนาในการคุกคามและทำการค้ามนุษย์หรือกระทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งการเปิดวาร์ปสาวลาวครับ ผม Kie The Sky Channel ครับผมเพื่อนๆฮะ EP นี้ก็ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องฮะ ตั้งแต่ที่ลงคลิปเมื่อวานนะ วันนี้ก็เลยได้ติดต่อน้องสาวคนหนึ่งนะ มีความน่ารักความสดใสนะฮะ ในดินแดนแห่ง สปป.ลาวเลยนะฮะ ซึ่งก็ตามคอนเซปต์ตามสเต็ปเดิมฮะ Kie The Sky ก็จะแสวงหาช้างเผือกในป่าใหญ่นะฮะ หงส์งามในเมืองไกล ในดินแดนแห่ง สปป.ลาวนะฮะ นำมาเปิดวาร์ปลงโซเชียล ให้โซเชียลได้รู้จัก ให้หนุ่มๆได้รู้จักว่าสาวลาวก็มีความน่ารักความสดใส ได้รู้จักได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีลาว การแต่งกายใส่ผ้าซิ่นนุ่งผ้าไหมใส่ผ้าเบี่ยงนะครับผม ในดินแดนแห่ง สปป.ลาว ให้รู้จักกันนะครับ ก็โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็แล้วกันนะเพื่อนๆฮะ จะพาไปชมคลิปนี้ก็คือ ผมได้สาวน้อยคนหนึ่งนะฮะ น้องคนนั้นก็คือน้องน้ำฝนนะฮะ ชื่อจริงก็ชื่อน้ำฝน นามสกุลหลวงสมภูนะฮะ น้องน้ำฝนอายุ 17 ปีนะฮะ เรียนอยู่ชั้น ม.7 ใกล้จะจบแล้วนะครับเพื่อนๆนะ สูง 157 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม ถือว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะฮะ น่ารักน่ารัก ผิวขาวนวลนะครับ น้องก็ <coughs> เป็นคนแขวงบอลิคำไซนะฮะ เป็นชนเผ่าแถง เป็นเรื่องบังเอิญเหลือเกินนะฮะ คลิปที่แล้ว EP ที่แล้วผมก็เพิ่งเปิดวาร์ปน้องอาหมิง สาวชนเผ่าแถงไปนะฮะ แล้วก็น้องน้ำฝนก็บอกว่ารู้จักกับน้องอาหมิงอยู่ อยู่คนละโรงเรียน อยู่คนละหมู่บ้านนะฮะ แต่ว่าก็รู้จักกันนะครับเพื่อนๆ โอเคฮะ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงก็แล้วกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรับชมบรรดารูปภาพในคลิป หรือว่าในเฟซบุ๊กของน้องน้ำฝนว่าจะมีความน่ารักความสดใสแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะ สำหรับคลิปเปิดวาร์ปสาวลาวคนนี้ EP นี้น้องน้ำฝน หลวงสมภูนะฮะ สาวน้อยอายุ 17 ปีนะครับ แต่ว่าน้องเรียนอยู่ ม.7 ใกล้จะจบแล้ว ถือว่าเป็นสาวแล้วนั่นแหละฮะ ก็เป็นอีกคนหนึ่ง เป็นอีกช้างเผือกในป่าใหญ่ อีกคนหนึ่งที่มีความน่ารักความสดใสเลย ผมว่าคนนี้ก็น่าติดตามน่าหลงใหลเหมือนกันฮะ มีความน่ารักแน่นอน ฝากเพื่อนๆนะฮะ เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนด้วยก็แล้วกันนะฮะ ใน Facebook น้องเองนะฮะ สถานะหัวใจน้องน้ำฝนก็ยังโสดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในภูมิอากาศใน สปป. ลาวก็ฝนก็ตกเหมือนกันนะฮะ เหมือนทางบ้านเรา เหมือนทางกรุงเทพนะฮะ ในทางกรุงเทพตอนนี้ก็น้ำท่วมอ่วมหลายพื้นที่เลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไม่นานมันก็จะผ่านไปครับเพื่อนๆนะ ธรรมชาติมีมามีไปฮะ แต่ว่าทุกคนต้องมีกำลังใจที่จะต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดอยู่ต่อไปนะฮะ ก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนหนึ่งช้างเผือกในป่าใหญ่ของ สปป. ลาวด้วย แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้การเปิดวาร์ปสาวลาวของ Kie The Sky ด้วยนะครับผม ผมก็จะตั้งใจทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ มีมาบ้างลงบ้าง หรืออาจจะหยุดไปบ้างก็ไม่ว่ากันนะฮะ แต่จะไม่ทิ้งกันนะครับ อ้อ อย่าลืมไปนะเพื่อนๆนะ ผมมีช่องทางในการติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องสำรอง Kie The Sky ชะตาฟ้าลิขิตแต่ชีวิตมันเป็นของเรานะ อันนี้เป็นชื่อช่องนะครับเพื่อนๆนะ ยาวมากเลย ก็จะทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ฮะ survival การเอาตัวรอด การทำมาหากิน การท่องเที่ยว ความเป็นอยู่ต่างๆ ผมก็อยากทำคลิปอีกช่องหนึ่งก็เลยทำช่องนั้นเก็บไว้นะฮะ ส่วนช่องนี้เป็นช่องหลักก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับวิถีชีวิต หรือว่าเกี่ยวกับ สปป. ลาว เกี่ยวกับสาวลาวก็แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับ EP นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ